ตีฆ้องร้องข่าวบอกกล่าวเล่าสารเข้าถึงชาวบ้านโดยกระทรวงมหาดไทยและกรมประชาสัมพันธ์ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านครับตีฆ้องร้องข่าววันนี้ก็มีข่าวคราวที่เป็นที่จับตามองแล้วก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนข่าวที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมานำเสนอเหมือนเดิมในเรื่องของตีฆ้องร้องข่าวครับวันนี้สถานการณ์ที่ต้องติดตามกันอีกครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้เรียกได้ว่าบางคนนี่ก็กังวลมากบางคนก็กังวลน้อยบางคนอาจจะไม่กังวลกันเลยเอ้ามาดูรายละเอียดกันครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สถานการณ์ไปถึงไหนเป็นอย่างไรกันแล้วนะครับ ท่านพี่น้องประชาชนที่รักครับจากสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหรือนายกอิงก็ได้มีการห่วงใยเรื่องนี้เหมือนกันซึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นตอนนี้มีค่าเพิ่มสูงขึ้นในระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วครับซึ่งท่านนายกแพทองธารชินวัตรหรือท่านนายกอิงก็ได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนแล้วครับติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องทางกระทรวงพาณิชย์อย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับก็เตรียมที่จะเสนอคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการให้พิจารณานำสินค้าเครื่องฟอกอากาศและก็เครื่องดูดฝุ่นเข้ามาเป็นสินค้าควบคุมกันเสียเลยเพราะว่าสินค้าพวกนี้ทั้งเครื่องฟอกอากาศแล้วก็เครื่องดูดฝุ่นต่างก็ช่วยในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เลยเอามาเป็นสินค้าควบคุมเพื่อป้องกันการฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับสำหรับเครื่องฟอกอากาศนี่นะครับปัจจุบันก็พอจะหาซื้อกันได้นะครับเครื่องฟอกอากาศเพราะว่าจะเกรงกันว่าพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายที่หัวแหลมหัวใสเนี่ยนะครับพอเห็นว่าประชาชนไปซื้อเครื่องฟอกอากาศเครื่องดูดฝุ่นกันเยอะก็เลยฉวยโอกาสขึ้นราคากระทรวงพาณิชย์เขาก็ดักทางกันไว้อย่างนี้ซะเลยครับซึ่งเครื่องฟอกอากาศปัจจุบันนี้ก็พอจะซื้อหากันได้เลยครับพี่น้องที่รักทั้งหลายมีตั้งแต่ราคาย่อมเยาแพงๆก็มีก็ซื้อกันตามความสามารถของพี่น้องประชาชนที่รักของแต่ละคนว่าเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนมีแค่ไหนก็ซื้อไปตามสถานะของท่านไม่มีเงินก็ไม่ต้องใช้ก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าปฏิบัติตนให้ถูกต้องคือออกจากบ้านให้น้อยลงใส่หน้ากากอนามัยปิดจมูกซะในขณะที่ออกจากบ้านหรือไปที่กลางแจ้งนี่ผมเองนะพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายก็ยังเห็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หน้ากากกันอยู่ก็เยอะอยู่นะครับพี่น้องประชาชนครับแล้วก็ด้วยความห่วงใยจากตีฆ้องร้องข่าวแหละครับเลยต้องมาบอกกล่าวขานให้ฟังเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านครับ ซึ่งท่านนายกอิงนายกแพทองธารชินวัตรก็ได้มีการจัดรายการรายการนี้ก็เป็นที่ทราบกันแล้วครับทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์แรกของทุกเดือนเป็นรายการที่นายกแพทองธารชินวัตรได้มาคุยกับประชาชนซึ่งในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ได้คุยกันไปแล้วนายกอิงท่านจัดรายการท่านก็บอกถึงเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ท่านบอกว่าตั้งแต่ท่านรับตำแหน่งมาท่านก็เตรียมตัวในเรื่องนี้เพราะว่าฝุ่นเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ท่านบอกว่าต้องมาแน่นอนมาแน่ๆท่านบอกอย่างนี้เรื่องของฝุ่นควันท่านนายกอิงบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศหรือวาระแห่งชาติหรอกครับแต่เป็นวาระของทั้งอาเซียนเพราะว่าทุกประเทศเนี่ยจะต้องร่วมมือกันลมพัดฝุ่นบ้านเราไปให้บ้านเขาแล้วบ้านเขาก็พัดฝุ่นบ้านเขามาให้บ้านเราเหมือนกันต่างคนต่างก็พัดกันไปพัดกันมาลมเพลมพัดกันอยู่อย่างนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าที่มาพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะมาหาเรื่องหาความหรือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องโทษเธอโทษฉันโทษเขาโทษเราไม่ใช่โทษใครละครับนาทีนี้ท่านนายกอิงบอกว่าพวกเราต้องช่วยกันร่วมมือกันประชาชนในประเทศก็ตามหรือทุกประเทศที่อยู่ในภูมิภาคนี้ก็ต้องช่วยกันแหละครับท่านนายกอิงยังบอกอีกว่าเรื่องระหว่างประเทศนั้นตอนนี้ได้มีการติดต่อระหว่างประเทศซึ่งต้องเป็นทางการแล้วก็มีลำดับขั้นตอนของมันอยู่ในขณะนี้นะครับทางท่านมาริศรัฐมนตรีต่างประเทศก็กำลังพูดคุยกับทุกประเทศในอาเซียนแหละครับเพื่อขอความร่วมมือกันในเรื่องนี้และตัวท่านนายกเองท่านก็ใช้ connection ภาษาอังกฤษเขาว่าอย่างนี้ครับถ้าแปลเป็นไทยเขาเรียกว่าสายสัมพันธ์หรือความสนิทสนมส่วนตัว ยกหูโทรศัพท์ตะแลบแก๊บคุยกับผู้นำในประเทศต่างๆเพื่อนบ้านของเรานี่แหละครับคุยกันเลยทีเดียวก็มีเหมือนกันท่านนายกเองก็พยายามอย่างเต็มที่แหละครับพี่น้องทุกท่านก็ต้องร่วมมือกันอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับเพื่อช่วยกันป้องกันเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับส่วนทางด้านกระทรวงมหาดไทยเขาว่าอย่างไรบ้าง โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีอนุทินก็ได้สั่งการไปยังทุกจังหวัดแหละครับให้จัดกิจกรรม คิกออฟ เคาะประตูบ้านแหมนึกถึงเพลงนี้เลยครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายบอกว่าก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูอู้หูเจอเจ้าหน้าที่ยืนหน้าบ้านแล้วนะครับมาคิกออฟเคาะประตูบ้านแล้วจะบอกกับพี่น้องประชาชนทุกคนว่าห้ามเผาห้ามเผาห้ามเผาทุกพื้นที่กันเลยทีเดียวปูพรมของมหาดไทยรวมถึงการปรับปรุงกฎหมายให้เจ้าหน้าที่นั้นมีอำนาจในการสั่งการว่าห้ามใช้ชั่วคราวห้ามใช้อะไรชั่วคราวบ้างมาฟังกันครับห้ามใช้ชั่วคราวที่ว่าก็ก็คือห้ามใช้รถยนต์ที่มีควันดำเกินมาตรฐานและต้องรีบแก้ไขภายในสิบห้าวันด้วยนะครับผมว่าช่างยนต์เนี่ยน่าจะช่วยท่านได้ในการแก้ไขภายในสิบห้าวันนี้ แต่อาจจะต้องเสียสตุ้งสตังกันบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วครับเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของตัวท่านเองและก็เผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนร่วมโลกด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วครับท่านพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายบางคนก็บอกว่าแหมเรื่องอะไรจะต้องไปเสียสตุ้งสตางค์บ้าง เราเสียสตุ้งสตางค์แค่แค่การดูแลเรื่องของมาตรฐานรถตัวเองไม่ให้มีควันดำนะฮะแต่ท่านลองคิดดูครับถ้าเปรียบเทียบแล้วเกิดปล่อยให้มีควันดำไม่เสียสตุ้งสตังในการแก้ไขต้นเหตุตรงนี้ท่านสูดอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ควันดำเข้าไปแล้วเวลาป่วยค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายมันจะแพงกว่าค่าที่ให้ช่างยนต์เนี่ยมาจัดการซ่อมแซมรถของท่านไม่ให้ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอันนี้ต้องคำนวณชั่งน้ำหนักกันให้ดีก็แล้วกันนะครับ แล้วนอกจากนี้ครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลายกรมการค้าต่างประเทศเองของกระทรวงพาณิชย์เขาก็ได้เห็นชอบกำหนดมาตรการควบคุมการนำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศที่ไม่เผาครับเห็นชอบกำหนดนี้เพื่อสนับสนุนประเทศเพื่อนบ้านของเราไม่ให้มีการเผาตอซังฟางข้าวนั่นเองครับเลยมีมาตรการควบคุมการนำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศที่ไม่เผาก่อนจะขยายสู่สินค้าเกษตรอื่นๆควบคุมเพื่อนบ้านเขานั่นแหละครับบ้านเราเองก็ไม่ใช่ว่าจะคุมแต่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเดียวประเทศเราเองก็ต้องไม่เผาด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทั้งภูมิภาคทั้งโลกกันเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนทางด้านกระทรวงที่ดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนก็ไม่ใช่กระทรวงไหนที่ไหนอื่นไกลกระทรวงสาธารณสุขแหละครับกระทรวงสาธารณสุขเองเขาก็ออกมาแนะนำเหมือนกันว่าให้เลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งแล้วก็ให้ยึดหลักหนึ่งเช็คสามเปลี่ยนหนึ่งประเมินอะไรบ้างมาฟังรายละเอียดอย่างนี้ครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับหนึ่งเช็คนั่นก็คือเช็คค่าฝุ่นก่อนออกกำลังกายหากค่าฝุ่นสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเอ๊ะพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายฟังพอบอกว่าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเอ๊ะจะเอาอะไรวัดวัดยังไงก็ต้องดูที่ แอร์ โฟร์ ไทยไปเช็คดูสิครับว่าในพื้นที่นั้นถ้าขึ้นสีส้มเมื่อไหร่นั่นแหละครับมันเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับคือหนึ่งเช็คต้องเช็คตลอดเวลาแล้วผู้ที่มีปัญหาสุขภาพก็ควรหลีกเลี่ยงแล้วครับถ้าเป็นสีส้มควรหลีกเลี่ยงแล้วนะครับ ส่วนประชาชนทั่วไปก็ให้หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งในช่วงเช้าบริเวณริมถนนหรือบริเวณที่มีการก่อสร้างทีนี้หากค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันมีค่าสูงกว่า เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเมื่อท่านเช็คในเว็บไซต์ แอร์ โฟร์ ไทย สดสดร้อนร้อนเรียลไทม์ถ้าตรงพื้นที่ที่ท่านยืนอยู่จุดนั้นเป็นสีแดงแสดงว่าอันนี้หนักกว่าสีส้มนะอันตรายแล้วครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายก็ให้ออกกำลังกายภายในบ้านไปก่อนหรือในอาคารแทนนะฮะอย่าทะเลอะทะล่ามาออกกำลังกายนอกบ้านนะครับท่านกำลังสูดอากาศพิษเข้าไปแทนที่สุขภาพจะดีปอดจะพังโดยใช่เหตุครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายเอามาดูข้อต่อไปเมื่อหนึ่งเช็คเรียบร้อยแล้วตรงไหนสีส้มสีแดงเราจะปฏิบัติตัวยังไงอย่างที่กล่าวไปแล้วพอเช็คได้ว่าเป็นสีส้มสีแดงต่อไปมาถึงสามเปลี่ยนสามเปลี่ยนก็คืออะไรครับมีสามเปลี่ยนด้วยกันเปลี่ยนที่หนึ่งคือเปลี่ยนเวลามาออกกำลังกายในช่วงบ่ายหรือเย็นแทนอ้าวเปลี่ยนที่สองเปลี่ยนยังไงครับ เปลี่ยนสถานที่จากกลางแจ้งมาเป็นในร่มครับแล้วก็เปลี่ยนที่สามเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนรูปแบบจากการออกกำลังกายหนักเช่นวิ่งปั่นจักรยานที่จะต้องไปกลางแจ้งมาเป็นการออกกำลังกายเบาๆในอาคารสถานที่ที่ปิดมิดชิดได้ไม่ต้องไปเผชิญกับอากาศที่มันอันตรายขนาดนั้นอย่างเช่นอะไรบ้างโยคะยกน้ำหนักหรือวิ่งบนลู่วิ่งที่ท่านซื้อมาไว้ในตามฟิตเนสอะไรต่างๆก็ได้ครับนี่คือสามเปลี่ยนนะครับต่อไปสุดท้ายเมื่อมีสามเปลี่ยนแล้วหนึ่งประเมินตนเองอะไรครับคือการหนึ่งประเมินตนเองพี่น้องประชาชนครับ การหนึ่งประเมินตนเองนั่นก็คือก่อนและระหว่างออกกำลังกายทุกครั้งหากมีอาการผิดปกติเช่นไอหายใจลำบากแน่นหน้าอก ให้งดหรือหยุดออกกำลังกายทันทีนะครับ หากท่านประเมินตนเองแล้วพอไปวิ่งกลางแจ้งแล้วไอนะฮะวิ่งไปสักพัก <coughs> หายใจไม่ออกอย่างนี้หยุดเลยนะฮะหยุดทันทีหยุดออกกำลังกายทันทีนะฮะอย่าออกกำลังกายต่ออย่าฝืนตัวเองเด็ดขาดแสดงว่าถ้าท่านไอหายใจลำบากเวลาวิ่งวิ่งไปแล้ว <coughs> หายใจไม่ได้อย่างนี้หยุดเลยพี่น้องประชาชนอย่าวิ่งต่อกลับไปอยู่ในบ้านในอาคารสถานที่ทันทีแสดงว่าปอดท่านเริ่มมีปัญหาแล้วฝุ่นพิษมันเข้าไปแล้วนะครับมันไปทำลายระบบทางเดินหายใจแล้วอันนี้เตือนด้วยความหวังดีจากตีฆ้องร้องข่าวแหละครับแล้วนอกจากนั้นครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายกระทรวงสาธารณสุขยังได้ออกมาเตือนสำทับกันอีกว่าท่านที่ชอบออกกำลังกายแบบประเภทขาดไม่ได้ฉันต้องออกกำลังกายวันหนึ่งฉันจะต้องลดน้ำหนักจากร้อยกิโลกรัมเหลือห้าสิบกิโลกรัมให้ได้แม่ตั้งเป้าไว้สูงขนาดนั้นแต่อากาศมันแย่ขนาดนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันงดงดบ้างนะครับอันนี้ต้องระวังหากเลี่ยงไม่ได้ต้องออกกำลังกายขาดไม่ได้ต้องออกทุกวันอ้าวอ้าวอ้าวทำยังไงล่ะก็ต้องใส่หน้ากากก็ได้ในการออกกำลังกายแต่ว่าหายใจไม่ออกไม่เป็นไรขอให้ได้ออกกำลังกายบางคนคิดอย่างนี้นะอ่าขอให้ออกกำลังกายทุกวันในเมื่อหมอบอกว่าออกกำลังกายกลางแจ้งไม่ได้มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ใส่หน้ากากออกกำลังกายมันซะเลยเอออย่างนี้น่าจะช่วยได้ไหม นี่เรื่องนี้ประเด็นนี้หลายคนก็ทำครับพอถูกเตือนก็ทำแต่หมอเขาออกมาเตือนแล้วว่าการวิ่งออกกำลังกายแล้วใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หนาๆหายใจออกเข้าออกลำบากเนี่ยหมอเขาเตือนแล้วนะครับว่าการสวมหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ออกกำลังกายอาจทำให้หายใจไม่ทันเอานะพี่น้องประชาชนครับทางที่ดีเอาละง่ายๆแก้ปัญหาออกกำลังกายในบ้านก่อนดีไหมเพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายทุกท่านครับยังไงยังไงเอาชีวิตไว้ก่อนเลยครับพี่น้องใครจะไปรู้คนเรานะหายใจลำบากเกิดช็อกขึ้นมากระทันหันแล้ววิ่งไปในป่าละเมาะไม่มีใครเห็นใครก็ช่วยไม่ทันนะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายด้วยความปรารถนาดีนะครับทีนี้หน้ากากอนามัยชนิด เอ็น เก้าสิบห้า นี้ถ้าใส่ในขณะออกกำลังกายเขาบอกว่าอันตรายครับพี่น้องครับเพราะหน้ากากแบบนี้จะมีความหนามากหนาเป็นพิเศษส่วนใหญ่เขาจะใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือใส่ขณะพ่นสีนะฮะที่เป็นโอ้ยควันหนักๆเลยแบบนั้นเลยแล้วก็ต้องใส่หน้ากากครอบตาร่วมด้วยครับอาจทำให้หายใจไม่ทันได้แล้วบางคนเนี่ยก็เอามาใส่ออกกำลังกายพอเหนื่อยก็หายใจไม่ทันนี่แหละครับตรงนี้แหละครับที่ผมได้เตือนไปจะทำให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดของท่านเนี่ยทำงานหนักขึ้นและก็เป็นอันตรายในคนที่มีโรคประจำตัวด้วยนะครับอ้าวก็เตือนกันอย่างนี้ก็แล้วกันเรื่องของสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่นายกอิงได้พูดไว้แล้วก็กระทรวงต่างๆได้ออกมาเตือนมาพูดโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขฟังไว้เป็นข้อมูลครับพี่น้องครับ และเรื่องต่อไปที่จะพูดคุยกันครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายคือเรื่องที่เราจะมากระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวกันก็โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับซึ่งเป็นผู้ดูแลการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาจะ คิกออฟ Amazing Thailand Romance Month เดือนแห่งความรักครับกิจกรรมพิเศษอันนี้ภาษาอังกฤษเขาว่าอย่างนั้นแต่แปลเป็นไทยก็แปลว่าตื่นตาตื่นใจกับเดือนโรแมนติกประเทศไทยครับไอ้ Amazing Thailand Romance Month นี่แหละครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมสำหรับตลาดต่างประเทศขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยกิจกรรมหลากหลายนะครับรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางเป็นคู่ทั้งคู่ชายจริงหญิงแท้และก็คู่ แอล จี บี ที คิว พลัส มากันเรียกได้ว่าปีนี้ตั้งเป้านะนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเข้ามาในโครงการนี้มาช่วยกระตุ้นรายได้เศรษฐกิจของประเทศไทยนู่นเลย สิบล้านหกแสนคนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วแต่ละเดือนเขาก็จะมีธีมมีแนวคิดมีแนวทางของเขาอย่างเช่นเดือนกุมภาพันธ์เขาก็จะใช้เดือนแห่งความรักนี้เขาจะใช้ชื่อว่า Amazing Romance เดือนเมษายนหน้าสงกรานต์ก็จะชื่อว่า Amazing สงกรานต์และก็เดือนสิงหาคมก็จะใช้ชื่อว่า Amazing Summer Family อย่างนี้เป็นต้นงานนี้โรงแรมสายการบินเตรียมได้เลยครับรับทรัพย์กันนัวๆครับพี่น้องประชาชนวันนี้ครับรายการของเราตีฆ้องร้องข่าวเรื่องราวทั้งหมดนี้นำมาเสนอให้กับพี่น้องหมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนนะครับผมบุญมาศรีมาศสวัสดีครับ